สวัสดีครับ พอดีมีเพื่อนๆหลังไมค์หลังบ้านมาสอบถามนะครับว่า ทำไม ของผมมี อินเวอร์เตอร์2ตัวนะครับ ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้นะครับ ของผมใช้2ระบบนะครับเป็นระบบขนาดเล็กนะครับข้างบนนี้จะเป็น ตัวที่ on grid นะครับ grid tie inverter นะครับผลิต ไฟเชื่อมต่อกับการไฟฟ้านะครับ ผลิตได้วันละประมาณ 4-5 หน่วยนะครับหรือ3หน่วยนะครับแล้วแต่แดดนะครับข้างล่างนี้นะครับจะเป็น เรียกว่าชุดนอนนานะครับเป็นชุด controller charger นะครับ ขนาด500วัตต์นะครับตัวนี้ผมเอามาเชื่อมต่อกับแบตนะครับ กับแบตตัวนี้แบตรถยนต์เก่านะครับ ใช้แผงโพลี250วัตต์นะครับขึ้นบนหลังคานะครับ แล้วก็ ให้มาเข้าที่ charger นะครับ charger ชาร์จลงแบตนะครับแบตก็จะปล่อยพลังงานไฟฟ้า12 วัตต์นะครับมาที่ อินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับ อินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับก็จะ แปลงไฟนะครับจากไฟ DC 12 โวลต์นะครับเป็นไฟ220 โวลต์นะครับเพื่อมาเชื่อมต่อกับ ไฟ เพื่อให้ใช้ไฟนะครับ ตัวนี้ผมเอามาใช้เปิดพัดลมไอเย็นนะครับนี่ตัวนี้จะเป็นปลั๊กนะครับเปิดพัดลมไอเย็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้ผมเปิดอยู่ นี่ฮะ ถ้ามีแดดดีๆนะครับเปิดได้ทั้งวันนะครับ เปิดได้ทั้งวันเปิดก็ต้องเปิดตั้งแต่ประมาณ 9 โมงเช้าถึงประมาณ 4 โมงเย็นทุกวันครับผมเปิดทุกวัน ใช้ได้ทั้งวันนะครับตัวนี้ส่วนตัวนี้มันจะเป็น ตัวที่ ผลิตไฟนะครับ ผลิตไฟจากแผงโซลาร์เซลล์ตอนนี้ผมต่อด้วยแผง โมโน340 วัตต์จำนวน2แผงนะครับ ก็จะได้ พลังงาน 1.7 แอมป์ นะครับ390 วัตต์นะครับวันหนึ่งก็ได้ประมาณ3ถึง4ถึง5หน่วยนะครับได้ไม่เยอะนะครับแต่ก็ยังดี ได้มาเฉลี่ยค่าไฟในบ้านลดลงนะครับค่ารวมๆกันเดือนหนึ่งก็น่าจะได้เยอะนะครับ ดูนะครับก็จะประมาณนี้ นะครับส่วนตอนนี้แดดก็ถือว่าดีนะครับแดด นะครับ นี่ นะครับ ส่วนชุดแดงกับแผงนะครับ รวมกันใช้งบประมาณ 12,000 นะครับ แล้วก็ชุดข้างล่างตัวนี้นะครับ ผมต่อเองตัวนี้ก็หมดประมาณ น่าจะ8หรือ900เนี่ยครับ ผมทำเองนะครับ ตัวนี้ ไม่รวมแบตนะครับ ไม่รวมแบตไม่รวมแผง เฉพาะอีชุดนี้นะครับ น่าจะประมาณ8หรือ900นะครับ เอาไว้ใช้ ตอนที่ ฉุกเฉินนะครับ เดี๋ยวอนาคตผมจะต่อเป็นไฟ ส่องสว่างด้วย ใช้ไฟ LED 12 โวลต์ส่องสว่างภายในบ้าน ก็จะเอา ชุดนี้ นะครับ มาใส่นะครับให้ไฟจากแบตที่ชาร์จไว้ทั้งวัน นะครับ ไฟจากแบต ขึ้นมา อินเวอร์เตอร์นะครับ ที่ชาร์จไว้ทั้งวันแล้วก็ ปิด ภายในบ้านนะครับ คลิปนี้ฝากไว้ประมาณนี้นะครับสำหรับท่านที่สอบถามเข้ามาว่า ทำไม พี่มี อุปกรณ์2ตัวนะครับ คือ ผมใช้ทั้งหมด2ระบบนะครับ ถ้าเปรียบเป็นระบบใหญ่นะครับ ก็เป็นระบบไฮบริดนะครับ อันนี้จะเป็น on grid off grid ขนาดเล็กนะครับ ตัวสีแดงขนาด 1,000 วัตต์นะครับ ข้างล่าง 500 วัตต์เอาไว้เปิดพัดลมไอเย็นตัวนี้ นะครับ ยังเปิดอยู่นะครับ เปิดนะครับ มีลมเย็นออกมานะครับ ฝากไว้ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ